สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทันข่าว เก้านาฬิกาประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้พบกับผมธีเดชงามเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เร่งประดับไฟทั่วเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเตรียมจัดงานเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคาดว่าจะใช้ดวงไฟกว่า หกหมื่น ดวงขณะเดียวกันจะประดับไฟตลอดถนนเพชรเกษมด้วยครับ การเตรียมความพร้อมจัดงานเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคมณหอประชุมราชประชาสมาคมวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เทศบาลเมืองหัวหินได้จัดเจ้าหน้าที่ปรับภูมิทัศน์รอบวังไกลกังวลประดับธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ใหม่ตั้งแต่อุโมงค์สนามบินหัวหินไปถึงสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน นอกจากนี้ยังระดมเจ้าหน้าที่ประดับไฟบนถนนเพชรเกษมไปสิ้นสุดที่สะพานต่างระดับหัวนาซึ่งคาดว่าจะใช้ดวงไฟทั้งหมดกว่า หกหมื่น ดวงและจะดำเนินการแล้วเสร็จภายใน สาม วัน รวมทั้งในทุกอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เร่งประดับไฟเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งจะทำให้เมืองหัวหินและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สว่างไสว นอกจากนี้สถานีตำรวจภูธรหัวหินและทุกเหล่าทัพได้จัดเตรียมกำลังพลที่จะเข้าร่วมพิธีให้สมพระเกียรติ น้องพีทพรทิพย์บุรณะประเสริฐสุขโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโค่นมือหนึ่งแบดมินตันของโลกจากจีนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแบดมินตันฮ่องกงโอเพ่นซูเปอร์ซีรีส์ได้สำเร็จครับ น้องพีทพรทิพย์บุรณะประเสริฐสุขที่เพิ่งขยับจากอันดับ สิบสาม ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบ ของโลกนะครับและเพิ่งโค่นไซน่าเนวานมือหกของโลกจากอินเดียมาได้ในรอบก่อนหน้านี้ ลงเล่นในรอบ แปด คนสุดท้ายพบกับลีเซียวรุยมือหนึ่งของโลกจากจีนที่ผลัดกันแพ้ชนะมาคนละสองครั้งก่อนที่จะใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีในแมตช์นี้เอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และยี่สิบเอ็ด
It's, oh, it's just wide, yes.
ต่อสิบเก้า ผ่านเข้ารอบรองชนะ
My goodness me,
เลิศได้ สำเร็จครับโดยจะเข้าไปพบกับหวังยี่ฮานมือ
the line judge initially called in, and
ห้าของโลกจากจีน
my instinctively
การเข้ารอบรองชนะเลิศรายการนี้ถือว่า
in that rally.
เป็นการการันตีการคว้าตั๋วเข้าแข่งขันรายการซูเปอร์ซีรีส์ไฟนอลของพรทิพย์อย่างแน่นอนแล้วนะครับ
Still a match point though. That's gone long.
หลังจากล่าสุดอันดับในตารางซูเปอร์ซีรีส์ของพรทิพย์
Converts on a second opportunity
อยู่อันดับที่ หกของโลกเนื่องจากว่ารายการซูเปอร์ซีรีส์ไฟนอลจะคัดเอานักกีฬา
and a second consecutive victory
ที่มีคะแนนในรายการระดับซูเปอร์ซีรีส์จำนวน
in a match that's complete.
แปด คนครับ ท่อส่งน้ำมันในเมืองท่าทางภาคตะวันออกของจีนรั่วนะครับและเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงสร้างความเสียหายอย่างหนักนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบห้า คนและได้รับบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนครับ ท่อส่งน้ำมันใต้ดินในเมืองชิงเต่าในมณฑลชานตงทางภาคตะวันออกของจีนรั่วและเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงถึงสองครั้งแรงระเบิดสร้างความเสียหายอย่างหนักพื้นคอนกรีตและถนนในจุดที่เกิดระเบิดอยู่ในสภาพพังพินาศรถยนต์กลายสภาพเป็นเศษเหล็กอาคารที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหาย มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบห้า คนและได้รับบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยหกสิบหก คน หน่วยดับเพลิงต้องรถมาดับไฟที่ลุกไหม้และลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ ท่อส่งน้ำมันที่เกิดระเบิดเป็นของบริษัทซิโนเปกซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของจีนโดยหลังเกิดเหตุบริษัทเปิดเผยว่าสาเหตุเกิดจากการรั่วไหลของท่อส่งน้ำมันทำให้มีน้ำมันพุ่งกระจายไปบนถนนและในทะเลขณะที่ทางการท้องถิ่นเปิดเผยว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นในขณะที่คนงานกำลังพยายามซ่อมแซมจุดที่เกิดรอยรั่วบนท่อส่งน้ำมัน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดำเนินความพยายามทุกวิถีทางในการค้นหาผู้สูญหายดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บและสืบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุโดยเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นก็สร้างความหวั่นวิตกให้กับสาธารณชนชาวจีนมากขึ้นเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและอันตรายจากโครงการวางท่อส่งน้ำมันครับ คุณผู้ชมครับขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานไทย พี บี เอส ระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยฟิลิปปินส์นะครับและสนับสนุนเสื้อยืด Help ฟิลิปปินส์ตัวละ สามร้อย บาทในโครงการ Help Philippines ในบ่ายวันนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาบริเวณพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนเงินที่ได้จากการระดมทุนทั้งในงานและที่เปิดรับบริจาคก่อนหน้านี้จะมอบให้กับกาชาดฟิลิปปินส์และหน่วยงานบรรเทาทุกข์ต่างๆด้วยนะครับ และท่านผู้ชมสามารถที่จะร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือได้ที่บัญชีกองทุนเพื่อผู้ประสบภัยฟิลิปปินส์โดยมูลนิธิไทย พี บี เอส เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก สอง หก หนึ่ง ธนาคารกรุงไทยสาขาการปิโตรเลียมประเทศออมทรัพย์ครับ และกลับมาติดตามทันข่าวช่วงต่อไปในเวลา สิบนาฬิกานะครับ
เรื่องของประชาพิจารณ์เป็นปาหี่หรือว่าเป็นข้อจำกัดด้านเวลาเป็นความจำเป็นของประเทศ